สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่จะมาอธิบายนะหลักการวิ่งแข่งกันของดาวเคราะห์นะคะ ทีนี้เนี่ยเอ่อในเรื่องการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์นะมันจะมีคาบนะอยู่สองประเภทด้วยกันนะก็คือ แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าคาบซินนอดิกหรือที่เราใช้สัญลักษณ์ S อ่ะคาบนี้นะคะก็คือมันเป็นช่วงเวลานะที่ เอ่อระหว่างการเห็นดาวเคราะห์ณตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะจากครั้งแรกจนถึงครั้งถัดไปในหนังสือเราอ่ะมันมีนิยามอยู่แล้วแต่ว่าเอางี้นะคะเพื่อไม่เพื่อไม่ให้เราสับสนนะคาบซินนอดิกเนี่ยมันจะเป็นคาบที่เรานะคะ สังเกตได้ จากบนโลก เออ สังเกตได้จากบนโลกทีนี้ ถามว่าคาบซินนอดิกเนี่ยมันใช่คาบการเคลื่อนที่ที่แท้จริงของดาวเคราะห์หรือไม่นะคะก็คือต้องบอกว่าไม่เพราะอะไรเพราะว่าการที่เราสังเกตดาวเคราะห์อื่นๆจากบนโลกเนี่ย คือโลกเรามันก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยคือหมายถึงว่าโลกมันก็เคลื่อนที่ด้วย นะ สิ่งที่เคลื่อนที่สังเกตสิ่งที่เคลื่อนที่นะดังนั้นเนี่ยคาบซินนอดิกเนี่ยจะไม่ใช่คาบจริงในการ เคลื่อนที่ของดาวเคราะห์อื่นๆเนาะแต่คาบจริงในการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์มันคือคาบอีกอีกค่าหนึ่งนะคะก็คือคาบ P คาบ P หรือคาบดาราคตินั่นเอง นะ อ่ะอันนี้พี่เขียนว่าคาบจริงแล้วกัน เพราะว่าคาบ P เนี่ยมันคือนะช่วงเวลาที่ดาวเคราะห์เคลื่อนที่นะ เอ่อ จากตำแหน่งณตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะเคลื่อนแล้วกลับมาที่ตำแหน่งเดิมคาบจริงอันนี้คือคาบจริงซึ่งคาบ P คาบจริงเนี่ยเราจะสังเกตได้จากอวกาศ ทีนี้จากนิยามของคาบทั้งสองนี้นะเราจะได้ความว่าอย่างไรนะคือเราก็ได้ความว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราสังเกตการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์บนโลกเนี่ยคือเราจะสามารถวัดค่า S ได้ใช่ไหมวัดค่าเป็นคาบ S นะช่วงเวลาของคาบ S แต่ว่าคาบ P คาบจริงเนี่ยเราไม่รู้นอกจากว่าเราจะออกไปสังเกต ในอวกาศนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราถ้าสมมติว่าเรารู้คาบ S นะคะเราสามารถคำนวณนะหาคาบ P ได้ นะโดยใช้หลักการวิ่งแข่งกันของดาวเคราะห์นะทีนี้ตัวอย่างในหนังสือนะเอาตัวอย่างแรกพี่มีให้ดูสองตัวอย่างเนาะจริงๆในหนังสือเนี่ยมันเขียนวิธีอยู่แล้วแต่คาดว่าพวกเราอาจจะอยากรู้ว่าตัวเลขที่มาเนี่ยมันมาจากตรงไหนบ้างนะเดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันนะ ทีนี้ตัวอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าสมมุติดาวเคราะห์ P อ่ะดาวเคราะห์ P ก็คือ อ่าโทษทีนะคะสมมุติดาวเคราะห์พูดว่าดาวเคราะห์เฉยๆใช้เวลา P ปี ในการโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบและดาวเคราะห์ดวงนี้มีคาบซินนอดิกเท่ากับ S ปี ถ้าเป็นดาวเคราะห์วงในแสดงว่า อันนี้ คือดาวเคราะห์ ใช่ไหมดาวเคราะห์วงใน เช่นอาจจะเป็นพุธหรือศุกร์ก็ได้ เทียบกับโลก เราเทียบกับโลกนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือโลก ชึบ อยู่ข้างนอก อ่าทีนี้คำถามก็คือ ถ้าเรารู้ค่า S แล้วเราจะสามารถหาค่า P ได้ยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะว่า หาได้ยังไงบ้าง ทีนี้นะคะ คือ ข้อนี้ จากรูปนะคะเราจะได้ว่าสมมุตินะสมมุติให้ดาวเคราะห์กับโลกเนี่ยเริ่มต้นที่จุดเดียวกันอ่ะก็คือจุดนี้พี่ลบนี้ออกก่อนอ่ะจุดนี้ ทีนี้เราจะเห็นว่าถ้าเป็นดาวเคราะห์วงในเนี่ย มันอยู่ด้านในใช่ไหมระยะทางในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ให้ครบหนึ่งรอบเนี่ย มันจะสั้นกว่าโลกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันออกสตาร์ทพร้อมกันนึกถึงเวลาเราวิ่งแข่งคนที่อยู่วงข้างในก็จะถึงจุดเดิมเร็วกว่าถูกไหมแล้วก็จะวิ่งแล้วในที่สุดก็จะวิ่งแซงคนที่อยู่วงข้างนอก ถูกปะอ่ะทีนี้จากรูปตรงนี้เราจะได้ว่าอะไรนะเราจะได้ว่า ดาวเคราะห์วงใน อ่ะวงในนี้นะคะ ใช้เวลา P ปีใช่ไหมจากที่โจทย์บอก ในการ โคจร รอบดวงอาทิตย์พี่ขออนุญาตใช้เขียนเป็นซันละกัน ครบหนึ่งรอบอ่ะคิดเป็นองศา คือสามร้อยหกสิบ องศาถูกไหมหนึ่งรอบ ทีนี้แล้วถ้าเป็นโลกล่ะอ่ะเรามาเทียบกับโลก ทีนี้โลกเรา โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลากี่ปีคะ อ่า ใช้เวลา หนึ่งปีใช่หนึ่งรอบหนึ่งปี นะในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ แสดงว่า โลกเรา จะหนึ่งปีก็จะ เคลื่อนนะ คือเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ สามร้อยหกสิบ ส่วน P องศา ถูกไหม ถ้าเทียบกับดาวเคราะห์วงในนะ อันนี้เราเทียบกับดาวเคราะห์วงใน ให้มันเป็นระยะเดียวกัน ดังนั้น อ่า หมายความว่า ดาวเคราะห์ วงใน วิ่ง ชนะโลก มันต้องชนะอยู่แล้วใช่ไหม เพราะพี่บอกเมื่อกี้แล้วว่าดาวเคราะห์วงในระยะมันสั้นกว่า ชนะไปเท่าไหร่ ในเวลาที่เท่ากันนะ ถ้าใช้เวลาหนึ่งปีเท่ากันเนี่ย ดาวเคราะห์วงในมันจะเป็นไง มันจะ มันจะน็อกรอบตัวเองละ คือวนมาเนี่ย ใช้เวลา พี ปี แต่ถ้าหนึ่งปีปุ๊บ คือเลยมาตรงนี้ อันนี้เราเทียบที่หนึ่งปีนะ เทียบกันกับโลก ดังนั้นเนี่ยมันจะมีมุมเกินขึ้นมาตรงนี้ นิดนึง นะ ซึ่งมุมเกินตรงนี้ก็คือเท่าไหร่ คือสามร้อย หกสิบ ส่วน P อ่า ถ้าเป็นโลกวิ่งในระยะเดียวกับดาวเคราะห์วงในใช่ไหม โลกจะวิ่งได้ สามร้อยหกสิบ ส่วน P องศา ลบ วงกลม หนึ่งวงกลมคือ สามร้อยหกสิบ เพื่อจะหาระยะเนี่ย ที่มันเกินมานะว่าเท่าไหร่ใช่ไหม เท่านี้องศา แสดงว่าเกินมาเท่านี้องศาเนี่ย ใช้เวลาหนึ่งปี อ่า ทีนี้ เรามาคิดที่ว่าถ้าเกิดว่า มันชนะแค่ สามร้อยหกสิบ องศา ก็คือหมายความว่ากลับมาเจอโลกอีกรอบนึงอะ ที่เราจะเห็นอีกครั้งหนึ่ง นึกออกไหม คือกลับมาเจอโลกอีกรอบหนึ่ง เอาแค่ สามร้อยหกสิบ คือเราจะคิดระยะแค่ตรงนี้ เพื่อจะได้รู้ว่า มันจะกลับมาเจอโลกอีกครั้งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ เราจะหาแค่ตรงนี้ หนึ่งรอบ อ่ะ เราก็เทียบนะ ว่าถ้าแค่ สามร้อยหกสิบ องศาล่ะ จะใช้ เวลาเท่าไหร่ ก็เป็น สามร้อยหกสิบ ใช่ไหม คูณหนึ่ง หารด้วย สามร้อยหกสิบ ส่วน P ลบ สามร้อยหกสิบ ปี อ่ะ ถูกไหม โอเค อ่ะ ขึ้นมาต่อข้างบนนะ ทีนี้อันเนี้ย เลขตรงเนี้ยมันคือเลขของอะไร มันคือเวลาซินนอดิกใช่ไหม มันคือ S นะคะเท่ากับ สามร้อยหกสิบ ส่วน สามร้อยหกสิบ ส่วน P ลบ สามร้อยหกสิบ อ่ะ มันคือเลขนี้ ทีนี้ เลขมันยุ่งเหยิงใช่ไหม อันนี้พี่สามารถดึง สามร้อยหกสิบ ออกมาได้ถูกปะ เออ พอดึงออกมาปุ๊บ มันก็จะตัดกัน ถูกไหม พี่ดึงอันนี้ออก ดึงเป็นสามร้อยหกสิบ ส่วน สามร้อยหกสิบ ตรงนี้ วงเล็บ อันนี้เหลือหนึ่ง อันนี้หนึ่งส่วน P ลบ อันนี้สามร้อยหกสิบเหมือนกันนะคะ หนึ่ง ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ตัด ชึบ ชึบ เพราะฉะนั้น S นะ ซินนอดิก คาบซินนอดิก ก็จะเท่ากับ S เท่ากับ หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ส่วน P ลบ หนึ่ง อ่ะ อันนี้พี่ลบได้เนาะ ชึบ ดังนั้น ย้ายข้าง ย้ายไปนะ ย้ายไปย้ายมาปุ๊บปุ๊บ อ่ะ พี่จะได้ว่า ข้างนี้พี่ทำแบบนี้ อ่ะ หนึ่งส่วน S เท่ากับ หนึ่ง ส่วน P ลบ หนึ่ง หรือ ย้ายไปข้างไหนดี เปลี่ยนสีปากกาแล้วกัน ชึบ หรือ พี่จะได้เลยว่า เอ่อ หนึ่ง ส่วน P ลบ หนึ่ง ส่วน S เท่ากับ หนึ่ง ได้เท่านี้มา หมายความว่าถ้าเรารู้คาบซินนอดิกจริงๆ ถ้าโจทย์ให้มาตรงนี้ปุ๊บ เราจะสามารถหาคาบ P คาบดาราคติคาบจริงของดาวเคราะห์ วงในได้ นะ โอเคนะคะ อันนี้เป็นวงในนะ พอจะเข้าใจเนาะ เข้าใจรูปไหม เข้าใจขึ้นเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูดาวเคราะห์วงนอกนะคะ ในโจทย์ข้อถัดไป คลิปนี้บ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบาย